สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดคุ้งยางกันนะคะ อยู่ที่ตำบลไกลนอกอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้เราจะมาทำบุญสร้างโบสถ์กันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
แม้จากกรุงเทพมาสุโขทัยนี่ก็หลายร้อยโลเลย เราก็เดินทางกันมานะครับ ตั้งแต่ดึกเลยนะครับ เพราะว่ามาด้วยความตั้งใจ มาเพื่อนำเสนอและเป็นการเผยแผ่นะครับ ให้กับวัดคุ้งยางนะครับ สำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณ การก่อสร้างโบสถ์นะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้ก็ยังสร้างไม่สำเร็จเลยครับ หลายปีแล้ว โดยประมาณก็น่าจะ7 ปีนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชม และท่านผู้ใจบุญนะครับ มาอยู่ที่วัดคุ้งยางเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณลานบุญลานพระนะครับ ก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของวัดตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วเป็นรายการบุญนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมชมโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้แต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ
เดี๋ยวมาทำบุญสร้างโบสถ์กัน
ตอนนี้เราก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของทางวัดไว้ให้เลยก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดโดยการสร้างโบสถ์ ก็ติดต่อเข้าตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางวัดก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ดูแล้วเราก็เดินทางมานะครับเดินทางมาเพื่อเป็นการนำเสนอและเผยแผ่ออกสู่สายตากับพี่น้องท่านสาธุชนที่ชอบทำบุญสร้างโบสถ์ตามวัด หรือว่าชอบทำบุญสร้างวัดนะครับ
หรือจะมาด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
ครับก็ ถ้ายังไงก็โทรติดต่อก่อนนะครับ ถามรายละเอียดกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้ก็ใช้งบประมาณอยู่โดย ราวๆสัก30 กว่าล้านนะครับ
ประมาณนั้นนะเนาะ
เพราะว่าทางหลวงพ่อได้เล่าให้ฟังว่าครั้งแรกเนี่ยตั้งงบประมาณไว้ประมาณ 25 ล้านบาท แต่ดูแล้วคงไม่พอแน่นอนนะครับ เพราะว่า ในยุคนี้ปัจจุบันนี้วัสดุก็แพงขึ้นทุกวันนะครับ ผมอาจารย์รัตน์ก็เลยขอรับอาสาเป็นสะพานบุญนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนนะครับที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาของเรานี้นะครับ
ค่ะ
มาร่วมกันสร้างโบสถ์เพราะว่าโบสถ์นี้ สำคัญมากๆเลยนะครับ
พี่น้องประชาชนช่วยกันหน่อยนะคะ ท่านเจ้าวาดท่านก็แก่มากแล้ว
ครับเพราะว่าการสร้างโบสถ์นี้สำคัญมาก เพราะว่าพระที่จะโบสถ์ได้ก็ต้องมีโบสถ์นะครับมิฉะนั้นโบสถ์นี้คือต้นพระพุทธศาสนา โดยการที่ บวชพระนี่แหละนะครับ เป็นเรื่องสำคัญแล้วว่าเกี่ยวกับสังฆกรรมต่างๆทั้งหมดของทางสงฆ์นะครับมิฉะนั้นพวกเราก็มาร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการบำรุงรักษา วัดและ ครับเพราะว่าโบสถ์นี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ การที่เราจะบวชพระได้ก็ต้องมีโบสถ์นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการบำรุงรักษาทนุบำรุงพระศาสนาของเราไว้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมพร้อมทั้งน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีหลายปางเลยนะครับ เพราะว่าพระพุทธรูปนี้นะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์ก็จะมีเทวดารักษาพระพุทธรูปนะครับสำหรับที่เราจะวอนหรือว่าขอสิ่งใดๆกับพระพุทธรูป เราก็ต้องขอกับเทวดานะครับ ที่รักษาองค์พระอยู่แล้วเราจะสำเร็จในชีวิตของเราได้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ปกติแล้วหลวงพ่อพุทธโสธรนี้ต้นหลักอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
หลวงพ่อพุทธโสธรไปไกล
แต่ตอนนี้ มาประดิษฐานอยู่ที่ วัดคุ้งยางนะครับจังหวัดสุโขทัยโอ้โหงามมากเลยนะครับ
ค่ะ งดงามจริงๆ
เปล่งบารมีอย่างงดงามเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาอยู่ที่วัดคุ้งยางนะครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลบุญยิ่งใหญ่นะครับ
ค่ะ
การสร้างโบสถ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวของทางวัดให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าวัดนี้มีอายุมาโดยประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็เก่าแก่มากนะครับ มีอายุมาโดยประมาณ200กว่าปีเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เริ่มสร้างนะครับ เริ่มสร้างวัดขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2353 นะครับ จวบจนถึงปัจจุบันนี้ก็โดยประมาณ 214 ปีแล้วนะครับแหมเลขนี้สวยมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวัดที่เก่าแก่จริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับโบสถ์หลังใหม่นะครับ โบสถ์หลังใหม่ปัจจุบันที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีการก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 นะครับ ก็โดยประมาณก็ 6-7 ปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ก็จึงขอแรงศรัทธาจากพี่น้องท่านสาธุชนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาร่วมทำบุญกัน ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณโบสถ์แล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือต้นเสาและก็อาณาเขตของโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้สำหรับท่านสาธุชนคนใจบุญที่เห็นแล้วถ้ามีโอกาสนะครับ เดินทางตามมาเลยนะครับที่ วัดคุ้งยางนะครับ
อำเภอกงไกรลาศ
อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
มาร่วมบุญกันนะครับ
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเลยนะคะมาบริจาคทรัพย์สร้างโบสถ์ร่วมกัน
ครับ สำหรับวัดนี้นะครับ ก็มีเจ้าอาวาสรวมถึงองค์ปัจจุบันนี้นะครับ ทั้งหมด10 องค์นะครับ องค์แรกของวัดนี้เลยครับก็คือหลวงพ่อเฉยนะครับ ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสมาก็เป็นเวลานานจนกระทั่งมรณภาพลงไปนะครับ แล้วก็จนถึงองค์ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สำหรับองค์ปัจจุบันนี้ท่านก็อายุมากแล้วครับ ถึง 73 74 แล้วนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของท่านเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ
หลวงพ่อใจดีหลวงพ่อใจดีมาก
ท่านใจดีมาก ครับ ใจดีมาก เวลาพวกเราไปนี่ไม่รู้ขนอะไรตะขนอะไรมาต้อนรับขับสู้สับบานเตไปหมดเลยนะครับแหมประทับใจมาก
กิน กินไม่ไหว <chuckles>
ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณบันไดนะครับ แล้วก็บริเวณตัวโบสถ์ ช่วยกันหน่อยนะครับ มาร่วมกันสร้างพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ ร่วมกันสร้างโบสถ์
ค่ะ
บริเวณโบสถ์นี้ก็มีองค์พระประธานก็คือองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านในตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์หญิงบอก ชื่อนามของ หลวงพ่อสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เรียกกันถูกนะครับ
ค่ะ พระครูสุธรรมวโรไทย
ครับก็หลวงพ่อนี่ก็มีฉายานะครับ พระครูสุธรรมวโรไทยนะครับ
ค่ะ
แหมท่านใจดีจริงๆเลยท่านเป็นเจ้าวาดองค์ที่10นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับ มาเที่ยวกันนะครับมาน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพุทธโคดมนะครับหลวงพ่อพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์หลังปัจจุบันนี้นะครับโบสถ์หลังปัจจุบันนี้ก็เก่าแก่มากมีอายุมาถึง82ปีเลยนะครับสร้างมาเนี่ยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก ค่ะ
ก็สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 82-83 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แหมเลขนี้สวยจังเลยนะครับ
<chuckles>
ก็เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์ปัจจุบันนี้นะครับ โบสถ์ปัจจุบันนี้ก็มีต้นเสาขนาดใหญ่อยู่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับ เพื่อนๆได้มีโอกาสได้มาที่นี่เราเชื่อเลยว่า ท่านจะได้หลายๆอย่างในชีวิตท่านแน่นอนเพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครต้องการมาขอพรหรือว่ามาบนบานศาลกล่าวที่ วัดในอยู่ในหลวงพ่ออยู่ในโบสถ์ในสันศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับก็แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวมากราบไหว้ขอพรนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะครับไปน้อมสักการะบูชาขอพรกัน
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป ที่หลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อใหญ่ก็เป็นอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ท่านมรณภาพไปนานแล้วนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกัน หลวงพ่อใหญ่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับยังไงก็คลิปที่2ติดตามพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรก ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า นะครับหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้วนะครับ เราก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับและก็พร้อมทั้งหลวงพ่อพุทธโคดมที่มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบมาไหว้มาขอพรกัน ไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เก่านะครับมีอายุมาโดยประมาณ 82-83 ปีแล้วนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านเจ้าวาดเนี่ยก็เล็งเห็นว่าโบสถ์หลังนี้เก่าแล้วนะครับ
ชำรุดแล้ว
ชำรุดเยอะเลยทีเดียว
จ้ะ
ก็จึงมีการก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังต้องใช้ ปัจจัยอีกจำนวนมากเลยนะครับหลายสิบล้านมิฉะนั้นท่านสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่มีเงินทองมากหลาย เรามาร่วมกันสร้างโบสถ์นะครับ เพื่อเป็นการพัฒนา วัดและพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับมาน้อมสักการะบูชาขอพรพระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาดูซิว่าสถานที่ของวัดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ เดินตรวจสอบดูทั้งวัดแล้วก็คือ มาเถอะครับมาร่วมกันสร้างนะครับ พัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนานี้ต่อไป สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อทางวัดก็ติดต่อมาตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้เลยเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถที่จะพูดคุยกับทางท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสได้ทุกเวลานะครับ
ท่านผู้ชมทำบุญแล้วก็คือหลวงพ่อท่านมาสร้างจริงๆทำจริงๆ
ครับ
ท่านได้บุญแน่นอน
เพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นนักปฏิบัติด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของพระสังฆจายนะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารที่แหมสะอาดและเรียบร้อยมากเลย ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ สถานที่ตรงนี้เรียบร้อยดีจริง ๆ แล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
มีพระโพธิสัตว์กวนอิม มี หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ
เพราะว่าอาจารย์นัทก็ตื่นเต้นพ่อโลดแล่นมาที่สุโขทัย
แหมดีใจนะครับที่
<chuckles>
ได้มานำเสนอและเผยแผ่วัดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
การสร้างโบสถ์นี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริง
โหดีใจมาก
ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนๆและท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าโบสถ์เนี่ยจำลองมายังไงมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ คำว่าโบสถ์หรือว่าอุโบสถเนี่ยนะครับ ก็จำลองมาจากวิมาน ในชั้นพระนิพพานนะครับ ก็คือวิมานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้จำลองลงมายังโลกมนุษย์ก็เรียกว่าโบสถ์หรือว่าอุโบสถนะครับ ถ้าเล่าแล้วยาวเอาแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เราก็เน้นหนักไปทางการสร้างโบสถ์ดีกว่าเนาะถ้ามีเวลาแล้วก็เพื่อนๆก็ชักชวนกันมานะครับทำบุญสร้างโบสถ์ทำตามกำลังศรัทธา หรือว่าท่านใดไม่มีเวลาที่จะเดินทางมาก็โทรติดต่อมากับทางวัดนะครับ
ค่ะ
ท่านต้องการทำบุญด้วยปัจจัยเท่าไหร่ก็คุยกับทางวัดเลยนะครับ แล้วก็โอนเข้าบัญชีทางวัดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้เราหมดเวลากันแต่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ